เมื่อกี้พี่เติมมาตกหนักเลยป่ะ
เห็นไหมพี่ยังไม่ทันไรเลยนะครับหัวขาวตัวแดงนะครับเขาเรียกเหยี่ยวแดงนะครับเหยี่ยวมันชอบเสียงเพลงพี่ยิ่งเพลงดังมันยิ่งมานะครับใช่ครับด้านบนเหยี่ยวนะครับด้านล่างเหี่ยวเฮ้ยไม่ใช่ไม่ มาแล้วพี่เริ่มมาแล้วอ่ะตอนนี้นะครับเวียจะขออนุญาตมันมาจับกลุ่มแล้วเวียจะขออนุญาตเงียบแล้วก็รบกวนพี่ๆหันหน้ามาด้านหลังนิดนึงนะครับเดี๋ยวทีนี้ใช้คำว่าพยายามใช้นิ้วกลางรัวๆอย่างนี้เลยพี่นิ้วเดียว
ไม่ใช่แล้ว
จริงๆนั่นแหละเรียกไปจริงๆพี่ใครไม่ถนัดหรอกพี่มันต้องพยายามนะครับนั่นแหละมันจะรู้สึกว่าเหมือนต้นหนอนกำลังดิ้นอยู่ พี่ชายเสื้อดำพี่อย่าเรียกเร็วพี่เดี๋ยวนิ้วล็อก เดี๋ยวพี่คนนี้เรียกเร็ว นะครับพยายามเรียกช้าๆนะแม่นะครับนิ้วล็อกกันนะ เห็นไหมเห็นไหมมันมาเยอะจริงพี่ลองมาดูเหยี่ยว พี่ไม่เอาเดี๋ยวมาเป็นฝูง ไอตะวันนะครับความสุขสามารถสร้างได้ด้วยตัวเองนะครับใครอยากเต้นเต้นไปนะครับเต้นไปเถอะนะครับยังไงก็ไม่มีใครรู้จักเรานะครับเราตั้งใจมาเที่ยวนะครับเราตั้งใจมาพักผ่อนนะพี่น้องไม่มีใครรู้จักเราแน่นอนนะครับเดี๋ยววีให้ดูเหยี่ยวไปก่อนวีให้ดูเหยี่ยวไปก่อนบรรยากาศดีนะครับเอาโทรศัพท์บันทึกวิดีโอได้เนาะ
เยอะ
ครับจอดพักผ่อนนะครับ แป๊บเดียวพี่นะครับเวียขออนุญาตเลี้ยวแวแป๊บนึงเนาะนะครับ เรือนี้เป็นเรือชาวบ้านพี่เขาไปวางรอบปูทะเลเนี่ยเห็นรอบไหมรอบด้านหน้านั่นแหละ เอาไปวางรอบ ก็ใช่อะดีนะ เอาเลยเฮ้ยต้องลุยลาย ยกคือเมืองกรุงเมืองฟ้า มากินปูนะครับเพลงเนี้ยนะครับถ้าไม่เปิดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเรามากินปูนะครับอ่ะปูหนีบปี อ้าวปีอยู่ไหนปีอยู่ไหนเอาหนีบปีเลย เอาเลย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 ปูหนีบอีปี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 คือว่าตายมาเอาอีปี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 แค่ไอตีขาใจตายยอม